หลายคนลาออกจากงานไปทำเกษตร ทำไมถึงไปไม่รอดแล้วต้องกลับมาทำงานใหม่ สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าบางคนนะครับ บางคน การทำเกษตรอาจจะใช้เงินมากเกินไป แล้วก็ ใช้เงินในทางที่ผิดวิธีครับ หลายๆคนเขาก็ประสบผลสำเร็จนะครับ อย่างแถวบ้านผม เขาออกจากงานประจำ เขาก็ไปทำธุรกิจเป็นผู้รับเหมาอ้อย ตัดอ้อย รับเหมาส่งโรงงาน เขาก็ร่ำรวยได้นะครับ บางคนเขาก็ไปแล้วเขาก็ไปรุ่ง แต่หลายๆคนที่ไปแล้วไม่รุ่ง ไปแล้ว ไปแล้วดับ แล้วก็ต้องกลับมาทำงานครับ ผมคิดว่า น่าจะเกิดจากการวางแผนครับ เพราะว่าบางคน วางแผนการทำธุรกิจหรือใช้ชีวิตไม่เหมือนคำ ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนกลับบ้านไปใช้ชีวิตติดหรู ติดฟุ่มเฟือย ใช้ชีวิตแบบเหมือนกับตอนทำงานมันก็อยู่ไม่ได้นะครับ ผมว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบพอเพียงใช้ชีวิตแบบ เราใช้เงินให้น้อยที่สุดแล้วเราก็หาเงินให้ได้ครับ หาเงินให้ได้ ก่อนที่เราจะออกจากงานผมคิดว่าเราน่าจะวางแผนไว้ก่อน วางแผนการทำว่าเราจะไปทำธุรกิจอะไร เรากลับไปอยู่เราจะทำยังไง วางแผนการใช้ชีวิตว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงครับ สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมผมก็อยากให้ทำควบคู่กับงานประจำไปก่อนครับ ระหว่างที่ เรายังทำงานอยู่เราก็มีเงินทุนมีแหล่งแหล่งเงินเพื่อที่จะไป support ทางบ้าน แล้วก็ ไปลงทุนในการทำเกษตร แล้วก็อีกอย่างก็คือเรากลับไปแล้วเราจะทำยังไงเราต้องวางแผนก่อนครับ สำหรับผมก็คือ ทำควบคู่กับงานประจำครับ ก็ยังไม่กล้าออกเหมือนกัน เพราะว่าเห็นหลายๆคนไปแล้วไปไม่รอดก็กลัวเหมือนกัน แต่ผมก็มองอีกด้านก็คือหลายๆคนเขาก็ไปรอด หลายๆคนเขาก็ไปร่ำรวย เราก็มองในในคิดในแง่บวกไว้ก่อนครับ แล้วเราก็ต้องคิดในแง่ลบไว้บ้าง เผื่ออนาคตอะไรไม่แน่นอน สำหรับคนที่ มีภาระครับ มีภาระ ต้องส่งเสียลูกเรียนต้องดูแลพ่อแม่ครับ ผมคิดว่า เราก็ยังไม่น่าที่จะออก เราก็ยังไม่น่าที่จะทิ้งงานประจำครับ เราก็ ควรทำงานประจำควบคู่กับการทำเกษตรไปก่อน สำหรับ การใช้ชีวิตในเมืองครับ บางคนบางคนก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ ไม่มีเหลือเก็บ คนที่ทำงานมาเลิกงานมาก็มีสังสรรค์มีดื่ม หลายๆคนก็ไม่มีเก็บเหมือนกันครับ ต่อให้ทำงานประจำ ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตแต่ละคนครับ คนที่อยู่ในสังคมบ้านนอก คนที่อยู่ในชนบท หลายๆคนเขาก็ ร่ำรวยได้ครับ ร่ำรวยจากการทำเกษตร ทำธุรกิจก็มีหลายคนนะครับ ที่เขาประสบผลสำเร็จ อย่างทางบ้านผมเขา จากคนที่ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย เขาทำไปเช่าไร่ประมาณสิบไร่ในการทำเกษตรครับ เขาเป็นคนที่ขยัน เขาก็ขยาย ขยายจากเช่าไร่สิบไร่เป็นยี่สิบไร่เป็นสามสิบไร่ แล้วก็เขาก็ทำเองให้ได้เยอะที่สุดครับ เขาตอนนี้เขาก็สามารถออกรถกระบะเงินสดได้ในการทำเกษตร ทำไร่พริก ทำไร่อ้อยแถวบ้าน ผมคิดว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคน การใช้ชีวิตแบบติดหรูฟุ่มเฟือย ตรงนั้นนะครับที่จะทำให้อยู่ไม่ได้ ทำให้ต้องกลับมาทำงาน หลายๆคนไปแล้วไปไม่รอดต้องกลับมาทำงานโรงงาน หรือว่ากลับมาใช้ชีวิตในเมืองมาหางานใหม่ ทุกอย่างต้องมีการวางแผนแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าไม่มีการวางแผนกลับไปใช้ทุนลงตุ้มอย่างเดียว แล้วก็ใช้ชีวิตแบบติดหรูอยู่สบาย ยังไงก็ไปไม่รอดครับ ผมว่าทุนหมดต้นไม้ตาย ทำแบบไม่ได้ศึกษากะว่าจะไปทำเห็นเขาทำแล้วสวยหรูกลับไปแล้วอยาก อยากที่จะมีเหมือนเขาอยากที่จะกลับไป มันไม่ได้ง่ายครับ ชีวิตไม่ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เราปลูกต้นไม้แต่ละต้นให้เติบโตก่อนครับ ถ้ามีใจรักจริงๆ ผมคิดว่ายังไงก็อยู่รอด แต่ถ้าเราไปแบบเห็นเขาทำแล้วสำเร็จ ไปแล้วทำแล้วเหนื่อย จับจอบจับเสียมชั่วโมงสองชั่วโมงก็เหนื่อย ผมว่าแบบนี้ก็อยู่ไม่ได้ครับ ต้องมีใจรักจริงๆสำหรับการทำเกษตร แล้วก็ต้องมีการวางแผนครับ มีการวางแผนว่า หนึ่ง สอง สาม ว่าจะทำอะไร เราจะใช้ชีวิตยังไง แล้วเงินทุนของเราจะบริหารยังไงให้อยู่ได้สำหรับคนที่ออกไปแล้ว แต่สำหรับผมก็ยังไม่ได้ออกครับ ยังไม่ได้ออกแต่การวางแผนของผมก็คือทำควบคู่กับงานประจำไปก่อน เพื่อที่เวลาที่เราออกไปครับ เราก็จะไม่ต้องไปเริ่มจากศูนย์ เราเริ่มนับหนึ่งได้เลย สำหรับคนที่ตัดจะตัดสินใจออกไปเลย คนที่พร้อมจริงๆก็มีครับ คนที่พร้อมเขาก็เขาก็ทำได้ คนที่เขาไม่มีภาระต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ต้องส่งลูกเรียน ลูกเรียนจบหมดแล้วก็ไปได้สบายๆ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตครับ ถ้าใช้ชีวิตติดหรูอยู่สบาย ผมคิดว่ามันก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าสังคมบ้านนอก เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เหมือนก่อนนะครับ ทั้งงานบุญงานบวชงานอะไรต่ออะไรครับ ต้องไปช่วยงานต้องมีค่าใช้จ่าย ชีวิตต้องมีค่าใช้จ่าย อยู่ที่การวางแผนครับ วางแผนที่สำคัญก็คือเราจะหารายได้ยังไงครับ จากการที่เราออกจากงานไปแล้ว เราจะมีแหล่งสร้างรายได้ไหม แค่นั้นครับ ผมคิดว่าถ้าเรามีแหล่งสร้างรายได้ เรามีแหล่งหาเงิน มันก็อยู่ได้ แต่ถ้าเราใช้ทุน การที่เราไปเริ่มจากเริ่มจากศูนย์ครับ ใช้ทุนปลูกต้นไม้ ขุดคลองขุดบ่อ ไปกว่าต้นไม้ของเราจะเจริญเติบโตดีไม่ดีต้นไม้เราตาย เจ๊งครับทุนหมดต้องกลับมาทำงาน อย่างนี้ครับ ผมคิดว่ามันมีสองแง่ คนที่ไปแล้วรวยก็มีไปแล้วอยู่ได้ก็มี แล้วไปแล้วไม่รอดก็เยอะครับ สำหรับการทำชีวิตมนุษย์เงินเดือนสู่ชีวิตเกษตรกร หลายๆคนผมก็คิดว่าคิดเหมือนผมนี่แหละครับ อยากจะกลับบ้าน อยากจะกลับถิ่นฐานภูมิลำเนา แต่ว่าเรายังไม่พร้อมครับ เรายังไม่พร้อม ระหว่างที่เรายังไม่พร้อม เราก็สร้างไปควบคู่กับการทำงานประจำไปก่อน ภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะครับ เดี๋ยวนี้ในสังคมบ้านนอกมันก็ไม่แพ้ ต้องกินต้องอยู่เหมือนกัน แต่เราจะไปใช้ชีวิตแบบไหน ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ปลูกผักเลี้ยงปลา สร้างแหล่งอาหาร ลดค่าใช้จ่ายให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็หาแหล่งสร้างรายได้ ปลูกอะไรที่ขายได้ ปลูกอะไรที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว สร้างจุนเจือครอบครัวได้ ผมคิดว่ามันก็อยู่ได้ครับ ทำธุรกิจเกษตรเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็ร่ำรวยครับ จากการรับเหมาตัดอ้อย รับเหมาต่างๆ รับเหมาปลูกอ้อย รับเหมาอะไร รับโควต้ามาจากโรงงานน้ำตาล หลายๆคนก็ไปรอดครับ รุ่ง ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอบคุณครับ